พูดถึงพรรคเพื่อไทยนิดหนึ่งพรรคเพื่อไทยเพิ่งประชุมเสร็จเมื่อสักก่อนเที่ยง
ครับ อืม
ก็สั่งการให้สสทุกคนบังเอิญเราโชคดีเรามีสสเขตเยอะ
อ่าอ่า
ก็ช่วยดูแลพี่น้องประชาชน ในขณะที่ประสานงานกับจังหวัดเราต่างจังหวัดซะส่วนมากเนี่ย ปัญหาเรื่องเตียงไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
เราก็ประสานกับทางผู้ว่าทางอำเภอแต่ละอำเภอในเขตเลือกตั้งของใครมัน ว่าใครมีปัญหาเขาก็จะโคกันช่วยประชาชน
อ่า
อย่างนี้จะง่ายคือตอนนี้เพื่อไทยทำเรื่องนี้อยู่ บางทีพวกผู้แทนมีหน้าที่ทำอยู่แล้ว
อืม
แต่บังเอิญพรรคไม่มั่นใจในสสกทม
อืม
ก็เลยต้องให้ทางกทมเนี่ยวันนี้คุณวิชาญมีชัยนันท์
อืม
จะเป็นหัวเรือในการช่วยประสาน
อืม
คุณธีรรัตน์สำเร็จวนิชก็จะช่วยคุณสุภาพรเหล่านี้จะช่วยพี่น้องประชาชนให้โทรเข้าไปเขาประสานของเขาในเขตกลุ่มว่า
อืม อืม
ตรงไหนที่ยังไม่มีเตียงตรงไหนที่ผู้ป่วยยังมีปัญหา ทางผู้สมัครสกสสของพรรคเพื่อไทยเริ่มดำเนินการตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
อืม อืม
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็จริงๆในตัวเขตสสเขาทำอยู่แล้ว
อืม
เขาทำของเขาอยู่แล้วแหละ
ประเด็นนี้ป่ะประเด็นที่บอกว่าถ้าไล่หนูเสร็จเพื่อไทยจะเสียบ
อ๋อ
เตรียมการใช่ไหม
อ๋อ
การเสียบแทนหนูไงวันนี้สังคมกำลัง เว็บไซต์อ่ะเว็บไซต์ change.org ไล่หนูอยู่ กระแสข่าวบอกว่าไล่หนูเพื่อไทยจะเสียบเป็นไปได้ไหม
ขออนุญาตต่อนิดหนึ่งนะท่านพลโทวงศกร
อ่ะ อ่ะ
มีข่าวตรงนี้มาตลอดแล้วไม่ใช่ครั้งแรก
อ่ะ
ข่าวเรื่องเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลเรียนท่านผู้ชมรายการนะครับไม่ใช่ครั้งแรก
อ่ะ
พอรัฐบาลมีปัญหากันเขาก็พูดเรื่องนี้ วันนี้พรรคภูมิใจไทยมีปัญหารัฐบาลก็พูดเรื่องนี้
อืม
เอาไปบลับ
พรรคพลังประชารัฐก็จะหยิบฉวยเรื่องว่ามึงเรื่องมากกูก็จะเอาเพื่อไทยเข้า
เอาบลับเอาบลับ
ประชาธิปัตย์มีปัญหาก็บอกว่าเพื่อไทยจะมาเป็นรัฐบาล
อ๋อ
บลับบลับ
ผมเรียนนะครับว่า
อืม
สวยตลอด
ผมก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เหมือนกันว่าเอาอย่างนี้ คุณมีปัญหาในรัฐบาลคุณไปแก้กันเอง อย่าลากเพื่อไทยเข้าไป ยืนยัน 1,000,000% ว่า
เช่นภาษานักเลงมึงจะยุ่งกับกูได้ไหม
คือมึงอย่ายุ่งกับกู คือเพื่อไทยได้คุยกันไม่รู้กี่ครั้งระดับผู้บริหาร ไม่ว่าจะเพื่อไทยก้าวไกล
นะฮะ
พี่เสรีรวมไทยเหล่านี้
นะฮะ
เขาก็คุยเป็นหลักเกณฑ์ไปไหนไปด้วยกันทำงานด้วยกันไม่มีว่าพรรคเพื่อไทยจะบอกว่าแยกไปเป็นรัฐบาล คุณประยุทธ์ลาออกก่อนเลย
อ่า
มาเลือกใหม่
อืม
เนาะ
เอาเลือกสสมาไอ้เลือกนายกใหม่
อืม
อย่างนั้นเพื่อไทยอาจจะเสนอคนไปเป็น3คนของเรา
ก็ฟอร์มพูดง่ายฟอร์มรัฐบาลใหม่
ก็ฟังใหม่เป็นแต่ว่าอยู่ๆคุณบอกว่าจะให้ไปร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะแล้ว
ก็ไม่มีปัญหาแล้ว
อืม
ผมเรียนท่านผู้ชมรายการข่าวปล่อยทั้งนั้นแหละครับ
อืม
ไม่มีแล้วก็ไม่เป็นจริงด้วย ยืนยันว่าไม่เป็นจริงนะคือเอาเราไปยุ่งหลายครั้งแล้ว
เออ
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
เอาเราไปยุ่งหลายครั้งแล้วเราซวยทุกครั้ง แล้วชาวบ้านก็ด่าว่าจะเข้าไปเข้าไปไม่มีนะครับ
นะฮะ
เรียนยืนยันว่าไม่มีและไม่ได้คิด ผู้บริหารสสไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยครับ
เออ